เคดงหน่อยเคดงหน่อย
เคดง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 คนหนึ่งขอแถบหลัง
เข้าแล้วมันเข้าแล้ว
ดูสองนะพี่
คุณเผาเล่นถัดหลังให้
ฟังขยับขวามาขยับขวามาขยับขวาขยับขวากินไอ้ดงให้หมดกินไอ้ดง เฮ้ยนายโถมเลยโถมขวาไปโถมขวาไปฟังเดินขึ้นเดินขึ้นเดินขึ้นข้างหลังเดินขึ้นข้างหลังเดินขึ้นข้างหลังเดินขึ้น
ตายนะพี่ตายนะ
เติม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 สู้เติมสู้เติมสู้ขยับซ้ายมาขยับซ้าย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 ค่อยๆขยับซ้ายฟังนะ
จะหมดมันจะหมด
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วขยับซ้ายขยับซ้ายขยับซ้าย
ยัง
ใส่ดงใส่ดงใส่ดง
ช่วยพิมพ์หน่อยช่วยพิมพ์หน่อยช่วยพิมพ์หน่อย
เหลือไม่กี่คนเหลือไม่กี่คน
เห็นแล้ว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 
โอเช่มใส่ดักเฟรมไหม ติดเคิร์ด
ฟังฟังเดินลงล่างชิดล่างชิดล่างชิดขอบล่างชิดขอบล่างมาขอบล่างมาขอบล่าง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 เติมประตูสองไวๆเติมประตูสองไวๆเติมมันไม่มีรอยไอ้มันแต่อันนี้มีแรง
เอง
damage ไปโง่ ไอ้หมด ไอ้หมดดิ
ลุยลุยลุย
เหี้ยอะไร แม่งเรากู้
damage ไป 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 damage ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเติมประตูสองมาเติมประตูสองมาเติมประตูสองมา เหี้ยมันโง่ไอ้สัตว์ตายหมด
ไอ้เหี้ยแม่งแหลกกันเองเห็นเลย
ฟังอย่าหน้าไปจุ่มอย่าหน้าไปจุ่มไหนมันเคดงเคดงตัวนึงต่อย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  ฟังขึ้นไปตัดแรงคนนึงขึ้นไปตัดแรงขึ้นไปตัดให้ฟิล์มหน่อยขึ้นไปตัดแรงให้ฟิล์มหน่อย มันมีกลัวฟิล์มฆ่าดิฆ่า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 ขยับขวาขยับขวา ขยับขวาขยับขวาค่อยๆขยับขวาขยับขวา ขยับขวา
เข้าแล้ว
ขอโลกี้หน่อยขอโลกี้หน่อยขอโลกี้ขอโลกี้ขอโลขอเติมประตูสองห้ามหมดเด็ดขาดเติมประตูสองเติมประตูสองเร็วมันจะกลืนเราแล้ว เติมประตูสองประตูหนึ่งประตูหนึ่งมาเติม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 มาฟิงยืนอยู่ฟิงยืนอยู่
แมว
ฟิงยืนอยู่ เฮ้ยมันไปไหนหมดวะ
มันอยู่มันถอยมาปิดประตูสอง
เห็นแล้วเห็นแล้วเติมประตูหนึ่งมาเติมประตูหนึ่ง
ตั้งขวาล่างพี่ตั้งขวาล่างก่อน
เติมประตูหนึ่งมาเติมประตูหนึ่งมา ประตูหนึ่งเติมได้ประตูหนึ่งเติมได้อย่าเพิ่งแหลมอย่าเพิ่งแหลมอย่าเพิ่งแหลม
เล็กพี่เล็กขึ้นโบหน่อยพี่เล็ก
เฮ้ยประตูร้ายอยู่คนละที่เปล่าคนละฝั่งกับพี่ป่ะ
ประตูหนึ่งเติมได้ประตูหนึ่งเติมได้ประตูหนึ่งเติมได้ฟังเดินเดินเดิน
อยู่ข้างนอก
เดินเลยเดินเลยเดินเลย เดินเดินเดิน
มันอยู่หน้าประตูเลยเนี่ย
โอเคเราเติมสองมาเติมสองมา
เติมสองมาเติมสองมาเติมสองมา เติมสองเติมสองมาให้ไวเติมสองมาให้ไวต่อยเร็วต่อยต่อยให้หมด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 
สวย
เคอแล้วโคแล้วโคแล้วโคแล้วเคอแล้ว
เติมสองมา
โดนหนักโดนหนักเติมสองเดินลงล่างเดินลงล่างตัวเราเดินลงล่างมาขยับลงล่างขยับลงล่างขยับลงล่าง damage ไปหน้า warp ขอวิ damage หน้า warp ที่เหลือเดินลงล่างที่เหลือเดินลงล่างมาที่เหลือเดินลงล่างฟังแค่วิ damage หน้า warp ที่เหลือเดินลงล่างเดินลงล่างเดินลงล่างคนเดินลงล่างโถมไปเลยโถมไปเลยโถมไปเลยโถมให้หมดโถมให้หมดสวยสวยเดินโถมมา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 ไหลแล้วไหลแล้ว
โวแล้วพี่โวแล้วโวแล้ว
ผมให้หมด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 ฟังช้าช้า damage สวนไป damage สวนไป
โตไว้
ไป damage สวนไป
แมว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 โลเลยแมว
ชิดซ้ายมาชิดซ้ายมาฟังชิดซ้าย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 ซ้าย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 มาซ้าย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 มา ซ้ายซ้ายอีกซ้ายอีกฟังซ้ายอีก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 ซ้ายเยอะๆพอซ้ายเยอะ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 ซ้ายอีกซ้ายอีก damage ไปเฮียเขาจะเอาใช่ไหมถ้าเขาจะเอาก็เอาเขาจะเอาก็เอา
เอาเลยเอาเลย
เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
ลงกี่หน่อยลงกี่หน่อย
เฮีย
โลกีหมดไปแล้วโลกีหมดไปแล้ว
โอเคโอเค
ต่อยดีแล้วมา
อีกรอบซ้ำที่อีกรอบนึง
มาแค่นิดเดียวซ่าไปตัว ตายหมด
ไปซ้ายปล่อยปลดวัวปลดวัวปลดวัวฟังเฮ้ยช้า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 
โซนะ
เดินขึ้นเดินขึ้นเลยเดินขึ้นเดินขึ้นเดินขึ้นหน่อยเดินขึ้นหน่อยข้างหลังข้างหลังขึ้นมาข้างหลังขึ้นมาฟิตตายฟิตตายแลนแทนอ๋อไม่เห็นไอ้เหี้ยเอ้ยประตูหนึ่ง
แทนแลนเลย
แทนแลนแลนแลนแทนแลนแทนแลนแทนขึ้นไปยืนแลนมันก็ได้
ทับเลย
ทับเลยทับเลย
ทำได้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 เราได้
ทับไม่หมด
แล้วแรงที่แล้ว
คนเขาน้อยคนเขาน้อยทับเลย
เอาน้อย
แทงหลังเลยครับแทงหลัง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 จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ทับเลยพี่ทับเลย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 เดินเลย
ออกมา
หมดหมดออกไปเลย
แล้วหมด
เติมหนึ่งมาเติมหนึ่งมาเติมหนึ่งเติมนะพี่จะสั่งโถมนะพี่จะสั่งโถมเห็นแล้วฟังนะ3 2 1ไหนขึ้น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 โอ้โหมึงหนีกูไอ้สัตว์ไหนขึ้นไปไหนขึ้นไปไล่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 ไล่ไปดิไล่ไปเลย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 
เอามา
คูตัวหนึ่งในโซนคูตัวหนึ่งในโซนสวยเดินขวามาเดินเดินขวาเดินขวาอีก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 เห็นแล้วเดินขวาอีกเดินขวาอีกโอ้โหมันมีที่อะไรอ่ะเห็นแล้วเดินขวามาข้างหลังเดินข้างหลังเดินข้างหลังเดินดิข้างหลังเดินข้างหลังเดินติดไล่ข้างหลังเดิน
แถบแล้วติดแถบแล้ว
ช้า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 ขึ้นแรงขึ้นแรงมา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 ขึ้นแรง
โอ้
โอ้โห
เอาละมันได้เติมของเติมของก่อนเติมของก่อน
กำลังก็ได้เข้าเข็มเลย
ชิดขวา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 มาขวา damage ลงล่างชิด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 ขวา damage ลงล่างฝั่งนั้นเดินขวามาเดินขวาตามฟิล์มมาตามฟิล์มมาตามฟิล์มช้านะช้าช้าช้าโซนนี้เล่นยากโซนนี้เล่นยากเราบุกเราบุก
มี
โอเคเดินเก็บให้หมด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 เดินนะเดินชิดซ้ายนะชิดซ้ายชิดซ้ายมาชิดซ้ายมาชิดซ้ายมา3 2 1ขึ้นขึ้นให้หมดขึ้นให้หมดขึ้นหมดขึ้นหมดขึ้นหมดเลยขึ้นหมดเลยเดินสวนเดินสวนไปเดินสวนโลกี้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 
ได้ลงแล้ว
สวยสวยสวยแลนอยู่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 ยกและย้ำแลนอยู่เติมมาเติมมาประตูสามมาเดี๋ยวดงเยอะเดี๋ยวดงเยอะเติมแลนอยู่ชิดซ้ายมาชิดซ้ายอีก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 มันลบแลนฟิล์มชิดซ้ายชิดซ้ายซ้ายมาซ้ายมามันลบแลนฟิล์มซ้ายซ้ายซ้ายทิ้งโซนทิ้งโซนลบแลนฟิล์มเดินขึ้นบนเดินขึ้นบนเดินขึ้นบนมาเดินขึ้นบนมาโซนเราเดินขึ้นบนมาโซนโดนขึ้นบนมาอัดแน่นๆซ้ายแน่นๆอัดซ้ายแน่นๆมันไม่มีอะไรซ้ายอัดซ้ายอัดซ้ายอัดซ้าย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 เหลือให้30เล่นขวาให้30เล่นขวาซ้ายมาซ้ายมา
หมด
สวยมีเฮียอะไร
เติมประตูเรื่อยๆนะแมว
เติมมาเติมมาได้อยู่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 
ตัวไหนนะ
ประตูแรกเลย
สนุกจัง
บางนะ damage ออกเคในโซนเคในโซนเคในโซน
แตกแล้วแลน
เห็นแล้ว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 
เว้ยขวาไว้หน่อยเว้ยใต้ธงหน่อยเว้ยใต้ธงไวโซมา
ในโซน
แล้วเห็นแล้ว
ตัว
ฟังมองล่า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 ง damage ขวาไป damage ขวาไปอัดอัดแน่นๆนะอัดแน่นๆอัดแน่นๆ damage ขวา damage ขวา
ซ้ายมาปั๊มเรื่อยยาวๆแมว
มีแรงอยู่แรงอยู่ดูอยู่ดูอยู่ฟัง3 2 1ขึ้นขึ้นไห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 นขึ้นเลยไหนขึ้นเลยไหนขึ้นแล้วออกซ้ายออกซ้ายมาออกซ้ายมาออกซ้ายมาออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายเดินเดินชิดซ้ายชิดซ้ายชิดซ้ายล่อธงมาล่อธงมาล่อธงมาล่อธงล่อธงล่อธง
โดนเวทแตก
เห็นแล้ว
หมดมันจะหมดแล้ว
สวย
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
เดินขึ้นเดินข้างหลัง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 เดินให้พ้นเดินพ้นเดินให้พ้นเดินให้พ้นสามแยกเดินให้พ้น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 สวย
เอ็ดด้ามันเข้าไปตีบ้าน
เห็นแล้วเห็นแล้วหันหน้าลงล่างหันหน้าลงล่าง damage ขวาไป damage ขวาไปกูให้หมดเลยมาคนเนี้ยเดินขวามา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 ขวาชิดขวาชิดขวาตัวชิดขวา
แล้ว
อ๋อเหรอ
ชิดขวา damage ลงล่างไป
ไอ้เหี้ยมันโซ backstab วะ
เออทำไมอ่ะ
โคตรเท่เลย
มีรอ
ขวานะ3 2 1เดินขวามาชิดขวาชิดขวาชิดขวาฟังขึ้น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 เลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยเดินถมเดินถมสุดพิมตายพิมตายแล้วแล้วแล้วพิมตาย
ไปแค่แรกมันไปแค่แรกมันไปแค่แรกมัน
โอ้ย
เอ็ดด้ามัน
โอ้ยกี่โอ้
เดินมาเดินมาเดินมาเดินลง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 เดินเดินลงไหลเลยไหลเลยไหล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 ไปข้างหลังไหลไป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 
เหยียบแม่งนี้
ไปหมด
แท็บสปินแท็บหน่อยสปินแท็บหน่อย
ดึงอยู่วิ่ง
ช้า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 แล้วแล้วแล้ว
ได้
โลกิโลกิโลกิได้โลกิได้โลกิเลยโลกิเลยโลกิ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 
แรงแรงแรง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วช้าช้าลงมาข้างล่างไอ้ข้างหลังข้างหลังอัดมาข้างหลังอัดโซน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 มาข้างหลังขึ้นมาข้างหลังขึ้นมาข้างหลังเดินลงมาข้างหลังเดินลงมาครับข้างหลังเดินลงมาเล่นในโซนเล่นในโซนเราเล่นในโซนเรา
ซ้ายล่าง
มาตัดลงมาซ้ายล่างตัดลงมาชิดซ้ายล่าง
ซ้ายล่าง
damage ไปขวา damage ไปขวา damage ไปขวา damage ไปขวาโถมเลยโถมหน่อยโถมหน่อยโถมสู้หน่อยโถมสู้หน่อยมาโถม
แพ้ประตูสี่
เติมสี่นะ
เติมสี่มาเติมสี่มาเติม
เติมไม่ได้เติมไม่ได้
เย็ดไม่โด
โนแพนปิดโนแพนปิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปิดก็เติมเข้าไป
เติมมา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 
ฟังหยุดหยุดหยุดนิ่งเดี๋ยวเราซ้ำโซน damage ลง damage ลง
แล้วแล้ว damage ลงล่างเห็นแล้วเห็นแล้วเดินขึ้นเดินเดินเดินซ้ายเดินซ้ายครับเดินซ้ายลงล่างเดินซ้ายลงล่างมาช้าช้าเดินซ้ายลงล่างช้า
ไม่แรงไม่แรงทำแรงนะเล่นทำ
แลนแลนอยู่แลนอยู่แลนอยู่ไหนไล่ไล่ไปไหนไล่ไปไหนไล่ไปฟังเดินลงล่างเลยชิดซ้ายลงล่างชิดซ้ายลงล่างชิดซ้ายมาลงล่างชิดซ้ายมาลงล่างชิดซ้ายมาขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยสวนหน่อย
โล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 
เล่นได้เล่นได้เล่นได้โซนเราเล่น
ขวาสุด
ขวาสุดขวาสุดเดินขวามา
ขยับขวาพี่ดงอ่ะดงละขยับขวา
เดินขวาเดินขวาทำไมเราเดินไม่ออกอ่ะเดินขวามา
ในดงในดง
ในดง
ในดง
แม่ไม่เคลียร์ในดงเราเละเลยว่ะ
เล่นในดง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ในดง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้นี่มาหลอย
ผมดีแล้ว
เอาโปเช่หน่อยเอาโปเช่เอาโปเช่หน่อยต่อยโปเช่ก่อน
เออ
โปเช่ก่อนเออต่อยฮาเล่หน่อย
ประตูล่าง
แล้วผมดีแล้ว
ต่อยเยอะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
damage เราไปแล้ววับ damage เราไปแล้ววับไม่มีแรงตอนนี้ไม่มีแรงขอแรงขึ้นขอแรงขึ้นคนนึง
โวแล้วปี
แรงแล้วแรงแล้วแรงแล้ว
damage ไป damage ไป damage ไป
เติมเรา
เอาอะไรนะวะออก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 แล้วชิดบนชิดบนมาเดินขึ้นบนมาโซนเราเดินขึ้นบนมาโซนเราเดินขึ้นบนมาโซนเราเดินขึ้นบนมาขึ้นบนขึ้นบนมองฟิล์ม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 เราเล่นช่องแคบๆ damage ไปช่องแคบๆ damage ไปช่องแคบๆ damage ไปช่องแคบๆเดินขึ้นมาอยู่บน land ฟิล์มให้หมดฟังขึ้นมาอยู่บน land ฟิล์มให้หมด
หมดแล้ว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 
สวยสวยสวย
หมดหมดมันหมดสวย
แมวมายังแมวมายัง
เติมมาเติมมาเติมมา
เติมมา
เคลียร์หมด
สับแตกหมด
ตัวนึงมองตัวนึงมองตัวนึง
damage ไป damage ไป damage ไปชิดซ้ายชิดซ้ายแล้ว damage ข้ามไป ชิดซ้าย
ขอเต้นบากีหน่อย
เรามีโลกิป่ะเรามีโลกิ
มี
โอเคฟัง
APD หน่อยครับ
ไปขอสกิลเลยนะ
ขึ้นไหนขึ้นโลกิขึ้นไหนขึ้นโลกิขึ้นไหนขึ้นโลกิขึ้นที่เหลือชิดขวามาที่เหลือชิดขวามาที่เหลือชิดขวาที่เหลือชิดขวาที่เหลือชิดขวา
ดิ้นแล้วผมดิ้นแล้ว
อยู่
ชิดขวาชิดขวา
ต่อยลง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 
ต่อยในดงนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วชิดขวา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 มา
ต่อยในดงครับ
เคลียร์ดงก่อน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 
ยาหมดว่ะยาหมดว่ะ
ดิ้นแล้วไอ้ยาลงดีจังอ่ะโดน
เคลียร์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 ในโซนก่อนกูติดแท็บกูติดแท็บเคลียร์แท็บก่อนเคลียร์แท็บหน่อยเคลียร์แท็บหน่อย
ตีหนึ่งขอพีดีหน่อยตีหนึ่งเฮ้ยมันหนีมาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ดึงให้ดึงให้ดึงให้
กูดาวอยู่ APD แป๊บนึง
เดินลงเดินเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังตามมาข้างหลังข้างหลังขึ้นมาเฮ้ย
เหรียญมาเลย
เราโดนเราโถมอยู่
ตัวหลังมาตัวหลังมา
เฮ้ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยดิเดินมาหน่อย
ไป
หลังขึ้นแลนเขาเลยครับข้างหลังขึ้นแลนเลยใช้แลนแซฟใช้แลนแซฟ
โถมเราแล้วข้างหลังตามมาหน่อยดิตามมาหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
เดินลงมาเดินลงมาเดินลงมาครับเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมาอัดโซนอัดโซนอัดโซนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เล่นแบบแก๊งโจรอ่ะ
ไอ้ดงเยอะพี่
โลกิ
พิมพ์ตาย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 โลกิเลยโลกิดิ้งโลกิดิ้ง
เลยโลกิได้เลย
โลกิดิ้งโลกิดิ้ง
โอ้ย
ลงขวาล่างลงขวาล่างขึ้นขวาล่างแรง
เดี๋ยวเราลงมาใช้แลนล่างใช้แลนล่างใช้แลนล่าง
ตีหนึ่งขอ APD หน่อยครับ
ผมทำแล้วผม
ได้อยู่ได้อยู่เล่นล่าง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 ฟัง
มาแลนไม่ออกมาแลนไม่ออกมาแลนไม่ออก
เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวพี่ไปตัดแลนเดี๋ยวพี่ไปตัดแลนมันพี่ตัดแลนมัน
แล้วโวขึ้นเลย
ไม่มีแลน
ตัดแลนแล้ว
ตีหนึ่ง
ตัดแลนแล้วตัดแลนแล้วตัดแลนไม่มีแลนไม่มีแลนเลยไม่มีแลนขยับซ้ายมาขยับซ้าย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 เล่นแลนฟิล์มเล่นแลนฟิล์มเล่นแลนฟิล์ม
ซ้ายบนซ้ายบนให้มันเหยียบ
ซ้ายบนซ้ายบนอัดซ้ายบนอัดซ้ายบนมาซ้ายบนมา damage ขึ้นไป damage ขึ้นไปฟังนะอัดซ้ายแน่นๆอัดซ้ายแน่นๆยืนซ้ายแน่นๆยืนซ้ายขาแข็งเลยยืนซ้ายขาแข็งไป
ปั๊มสู้ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยปั๊มหน่อย
ปั๊มสู้ปั๊มสู้ปั๊มสู้ดิดแล้วดิดหมดแล้วดิดหมดแล้วข้างหน้าดิดหมดแล้วไม่มีใครเลยดิดทิ้งตายหมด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 เคลียร์เคลียร์หมด
ปั๊มหน่อย
เติมสามมาเติมสามเติมสาม
หน่อยข้างหลังขึ้นมาหน่อยดูแลนฟิล์มข้างหลังขึ้นมาหน่อยข้างหลังขึ้นมาข้างหลังขึ้นมาเห็นซ้ายปะยืนยืนซ้ายมาซ้ายนี่ซ้ายดูฟิล์ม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 
ไปไป
โอ้เจ็ดแม่เอ้ยบูหมดไอ้สัตว์กูก็ว่าทำไมกูแลนไม่ออก
รวมตรงต้น
แลนต่อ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 ลุก
เติมซ้ายเติม
แลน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 แทนแลนแทนตรงต้นมะพร้าวแลนแทนแลนแทน
สวยสวยสวยหมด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 มันหมด
ได้หมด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 แป๊บนึง
ต่อส่งแลนครับไปไหนเข้าไหนเข้าไหนเข้าเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยหาแลนใช้หาแลนใช้ข้างบนขอแลนหน่อยขอแลนดงหน่อยแลนดงหน่อย
หายแลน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 หาย
แลนขึ้นแล้วแลนขึ้นแล้วตบโนแพนให้หมด
ตายหมดตายหมดตายหมด
หมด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 ไล่ต่อไล่ต่อไล่ต่อไล่ออกประตูสองไล่ออกประตูสองไล่ออกประตูสองขอแลนมาด้วย
คุณแพนนะคุณแพนแลนหลังนะ
แลนแลนขึ้นแลนขึ้นแลนขึ้น
เวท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 โอ้โหโดนเวท
เฮียโพดำพอถอยมาจะแตกกับโพดำนี่แหละ
ไล่ออกไล่ออกไล่โพดำออกเลยไล่ไล่ไล่ดันดันมาดันมาตามมาขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็ว
รับเลยเลย
สามทับเลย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 ทับทับไวโซเลยแหละ
เอาไวโซแลนไวโซเลย
เติมสองเติมสองเติมสอง
ในดงสี่
พี่เบสตกแลนระวัง
ดิ้นแล้ว
ปีมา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 
โอเคฟิตต่อ
ขยับซ้ายมาขยับซ้ายขยับซ้ายขยับซ้ายครับเจดงก่อนเจดงพยายามขยับซ้ายมาขยับซ้ายแล้วทิ้งทิ้งทิ้งโซนซ้ายทิ้งโซนไอ้ทิ้งโซนขวาขยับซ้ายมาซ้ายมาซ้ายแล้ว damage ไป damage ไป
ซ้ายซ้าย
ขึ้นแลนซ้ายมาขึ้นแลนซ้ายขึ้นแลนซ้าย damage นะหน้าวาไป damage หน้าวาซ้ายอีกซ้ายอีกนิดนึงซ้ายอีกนิดนึงช่องหนึ่งช่องหนึ่งถอยมาถอยมาซ้ายอีกซ้ายอีก damage ไป
เอาพี่ผมดิ้นแล้วไอ้เหี้ยนั่น
ไอ้ขึ้นเลยไหนขึ้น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 
นะ
เดี๋ยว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 
คนละกี่คนละกี่ขึ้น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 
กำลังเข้า
สู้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 ปั๊มสู้หน่อยปั๊มสู้หน่อย
เร็วเร็วเร็วหน่อย
เร็วเร็วไหนเห็นแล้วเห็นแล้วเคลียร์ไหนไม่ออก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 
ปั๊มไม่ขึ้นเลยนี่
เคลียร์ไหนไม่ออกไอ้เหี้ยข้างหลังเดินสวน
หมดแล้ว
ข้างหลังเดินสวนฟังขยับซ้ายมาขยับซ้าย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 มาฟังขยับซ้ายขยับซ้ายขยับซ้ายครับขยับซ้ายโซลขยับซ้าย
โคดำมาโคดำมา
สวยต่อยสวยแต่เห็นแล้วเห็นแล้ว
แตกแล้วแตกแล้วไปแซดหมดแล้วแซดหมดแล้ว
ขยับซ้ายอีกซ้ายมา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 เดินลงเดินลงมานี่มานี่ไม่เดินลงเดินลงเดินดูสวนสวนสวนสู้มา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 
ไปตัวปะ
ไม่เป็นไรเล่นได้เล่นได้เอาให้หมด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 สู้ได้สู้ได้
หมดแล้วเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเราเหลือนิดเดียว
เติมของรอบ้าน
ไอ้หลังยังมีอีกแทงมันแทงมันเหี้ยต่อยอยู่ไหม
เฮียกูไปก่อนเลย
เฮ้ยปิดจ้างปิดจ้าง
ปั๊มหมดเลย
ฟัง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  damage ออกซ้ายให้ก่อนคุมแซนให้ก่อน
แตก
ซ้าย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 ดอกซ้ายโซนโซน
ไม่ได้ไปดิ
ไปเอาบ้าน
ขึ้นหินครับขึ้นหินขึ้นหินขึ้นหินไล่เคลียร์ข้างหน้าไล่เคลียร์ข้างหน้า
แลนหน่อยครับไปแลนได้แลนก่อน
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
มันเรียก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 
พายปักธงพายปักธงบ้านหลังไหน
โฮเฮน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 ไม่ได้ไม่ได้แป๊บนึง
แตกแตก
ไปต่อไปต่อ
เขาได้เขาได้
ไปต่อไป
ขึ้นไหน
เดินพ้น
โฮเฮนครับโฮเฮน
มันต่อยสวย
แอดอมแอดตีหินอยู่นะตอนนี้
เติมมาเติมมาเราเติมสู้เลย
นากาสองนากาสองก็แทงหน่อยอาเวน
เดินลงครับเดินลงเดินลงเดินลง
แตก
พี่ค่อยแทงแทงมาหน่อยแทงไม่แทงกันแทงมาหน่อย
เหี้ยแรงจับเวทแรงจับไอ้เหี้ยตายเลย
เฮ้ย
ตีหนึ่งย้ายมาตีหนึ่งย้ายมาโฮเฮนเลย
โอเฮนเหรอ
ไอ้เหี้ยโรเทนเบิร์กไอ้นี่จิมาขอ
แรงจัด
แสนห้าเล็ม
โอเฮนแมว
โอ้ย
แสนเป็นเจ้าของ
อ๋อมันมีแมวอ้อย
ไม่มีนี่ว่ะ
ที่พาเราไปให้มันตีทำไม
โฮเฮนผมไถแถบด้านขวาไว้ทั้งหมดนะ
คุณกิตไปโฮเฮนหน่อยครับ
แทบ
แต่มึงจะไหม
ถอยถอยปิดท้องปิดท้องก่อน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 เข้าไปปิดท้องก่อนปิดท้องก่อนมาเติมอยู่ปิดท้องก่อน
โลกีแล้วโลกีแล้ว
สวย
อยู่ไหนหาไม่เจอ
พี่โลไปแล้วพี่โลไปแล้ว
ไอ้นี่
มีคนเข้าใช่ไหมพี่
มีคนเข้านะโจ
เอาอีกรอบไหม
เต็มเลย
โอ้โหแม่ไหนแม่งเต็มเลยว่ะเฮีย
เยอะว่ะ
เลยเฮีย
บ้านอื่นเป็นไงบ้างบ้านอื่นเป็นไงบ้าง
ได้ยังไม่รู้
ข้ามันข้ามันข้ามัน
คนป่ะในหินเรามีคนป่ะ
เอพีหน่อยเอพีหน่อย
ไม่เดี๋ยวโจนแท็บไปให้ถึงหินเลยแบบ
โอ้เหี้ยตายว่ะ
เฮ้ยเฮียมึงวัดโพเฮนได้นะเว้ยโพเฮนแม่ง
โอ้ยเฮียหนักว่ะเฮ้ยมันออก
เรามาจ่อเรามาจ่อนะเรามาจ่อ
มันเต็มมาเต็มมาเต็ม
มันออกมามันออก
เอพีหน่อยนิดนึงอ่ะ
โอ้ยมันกดออกมาเต็มเลย
โอเคโอเคงั้นเราหลอกถอนไปก่อนครับหลอกถอนไปก่อน
กับไนท์แม่งโคตรเยอะไปเอามาจากไอ้เหี้ยมึงไปเอามาจากไหนวะ
อันแท็บสแลชคอนะ กับวิกันบ้านก่อนก่อน
หลอกผ่านไปก่อนหลอกผ่านไปก่อน
กูกับไนท์แม่งขึ้นคิวอ่ะ
แล้วเราถอย
ข้างในมันใช้โลกีไปแล้วนะ
โลกีได้อีกรอบนะ
ข้างใน
เอลมี
รอ
เราปุกไปแมว
สกูเกลมีแอดมุดมาไม่มั่นใจคิวไหนแป๊บนึงนะ
อ่ะไปดูก่อน
ที่เอาไม้ใกล้ๆปาก
57ก็อยู่ใกล้ปังแล้วแมว
ไปแล้วกูไปก็ได้ขอโทษ
เฮ้ยถูกเอาจากเซิร์ฟเวอร์
เดียวว่าเดียว
มันออกมาสอง
ไอ้เราถอยเรื่อยๆพี่
บ๊อบบี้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 
โดน2 บาทว่าแอดต่อย2 บาท
ขอคนมาสกูเกลคนหนึ่งดิ
ผมอยู่
พี่หนึ่งไปดูสกูเกลก่อน
ชั้นในคน
พี่หนึ่งไปเช็คก่อน
ไอ้มาเวทวะ
แอดมุดก็มาแล้ว
ไปก็ได้ผมไปคนเดียวเดี๋ยวไปต่อยให้
นั่นน่ะหน้าประตูออกไปดูครับ ออกไม่ได้เดี๋ยว
เติมง่ายไงตรงเนี้ย
เรื่อยๆ
ไม่มีคนผม
เติมมาเรื่อย
ตรงนี้มันเติมง่ายไงมันไม่ติดตรงเติมอ่ะ
ใช่
ทำไปหินเลย2 นาที
พี่ยุทธ
แซดมาแซดมา
โคนลงก่อน
บ้านเราอยู่บ้านอะไรแซดมา
เอา
ไปไปเอาไป
โคทำไม
แตก
แตก